มันเป็นฉากที่เราต้องตบเขาในเรื่องนะคะ แล้วกะจังหวะกันผิด พอจะตบอ่ะหนูก็พยายามกะจังหวะแล้วว่าเฮ้ยแขนเรายาวนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ มันด้วยความที่มันมีหลาย direction มาก คือมันต้องหยิบแก้วน้ำสาดตบ มันเลยทำให้อาจจะขยับเข้าไปใกล้หรืออะไรก็แล้วแต่มันเลยทำให้ภาพไปโดนตบจริง คุยกันปกติค่ะ เราไม่มีปัญหากัน เราเป็นคนที่กินขนมด้วยกันตลอด แย่งกินขนมกันทุกอย่างคือสนิทกัน อยู่ข้างนอกก็คือสนิทกัน แต่ในบทก็คืออาจจะไม่ถูกกันอย่างเงี้ยค่ะคือตอนแรกมันเริ่มจากการเดินแบบ เริ่มจากการเดินแบบ แล้วก็เคยประกวดมาบ้างนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ไปเล่นภาพยนตร์ค่ะ เรื่องรักสุดทีน เป็น เป็นผลงานทางทีวี ทางภาพย-ทางโทรทัศน์เรื่องแรก กับพี่มาริโอ อันนั้นเป็นเรื่องแรก แล้วก็ต่อมาก็ ก็มีได้เดินแบบถ่ายแบบมาบ้าง แล้วก็ได้มาเซ็นสัญญากับทางช่องสามสามใบไม่เถาค่ะ ใช่ค่ะ สามใบไม่เถาของอาจิ๋ม แล้วก็ แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆ แล้วก็จนตอนนี้หมดสัญญาก็เลยมาเป็นอิสระค่ะให้คุณแม่เป็นคนดูแลค่ะ ให้คุณแม่ดูเรื่องบท เรื่องงานต่างๆที่เข้ามาก็ให้ ให้คุณแม่สกรีน ถ้าในเรื่องของเรื่องบทละครอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ดูตามความเหมาะสมว่า ว่าบทแบบไหนที่มันเรา มันเหมาะสมกับเรา แล้วก็แบบไหนที่เราอยากที่จะลองได้เล่น อย่างเรื่องเพลิงภริยาเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ ที่อยากลองเล่นมากๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราได้เล่นหลายหลากหลายมากๆ มันเป็นการพัฒนาตัวละครที่ ที่เห็นได้ชัด ถ้าคนที่ได้ดูตั้งแต่แรกจะรู้ว่าเออตัวกิ่งจันเนี่ยมันมีการพัฒนาที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆ ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นคนใสๆกับตอนที่แบบร้ายเลยอย่างเงี้ยค่ะเรียนค่ะ ก็เรียนหลายอย่างค่ะ เรียนพัฒนาตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็เรียน เรียน เรียนทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองที่ ที่ตัวเองอยากจะรู้ เราไม่ได้อยากที่จะทำงาน ทำงานไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่แก้ไขจุดที่เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะแก้ไข พอเรามีเวลาเราก็อยากที่จะพัฒนาตัวเอง ดูแลตัวเอง ทุกอย่าง มัน มันก็เลยหนูคิดว่ามันเป็นผลดีสำหรับละครที่กำลังจะออนแอร์อยู่ตอนนี้ค่ะมันเป็นความเข้าใจผิดค่ะ คือฉากนั้นน่ะ มันเป็นฉากที่ อ่า มันเป็นฉากที่เราต้องตบเขาในเรื่องนะคะ แล้วกะจังหวะกันผิด เพราะด้วยความที่ต้องบอกตามตรงว่าหนูไม่เคยเล่นพวกฉากตบตีสักเท่าไหร่ มันเลยกลายเป็นว่าเราค่อนข้างเกรงเวลาที่จะเล่นฉากพวกนี้ แล้วพอจะตบอ่ะหนูก็พยายามกะจังหวะแล้วว่าเฮ้ยแขนเรายาวนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ต้องประมาณนี้อะไรเงี้ย แต่พอจังหวะอะไรไม่รู้ตอนนั้นน่ะ มัน มันด้วยความที่มันมีหลาย direction มาก คือมันต้องหยิบแก้วน้ำสาดตบ มันเลยทำให้ อาจจะขยับเข้าไปใกล้หรืออะไรก็แล้วแต่มันเลยทำให้พลาดไปโดนตบจริงแล้ว มือเราก็หนักเข้าใจว่าก็เจ็บเจ็บอยู่ค่ะเราก็เลยรีบขอโทษแล้วแล้วตัวเราเองก็ตกใจมากๆกับกับตอนที่ตบแล้วก็แล้วก็แล้วก็ร้องไห้คือไม่ได้คือมันมันมันเป็นการร้องไห้ที่หนูแค่รู้สึกว่าหนูรู้สึกผิด ไม่ชอบไม่ชอบอะไรไม่ชอบให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองแล้วก็กับคนอื่นคือทุกครั้งที่เล่นละครไม่อยากให้มันเกิดการบาดเจ็บเพราะเราหรือไม่อยากให้เกิดการเสียเวลาเพราะเราไม่อยากให้เกิดคือหนูเป็นคนคิดมากถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นเพราะเราอ่ะหนูจะรู้สึกเกรงใจ เกรงใจคนอื่นทำไมต้องเกิดขึ้นเพราะเราอะไรอย่างเงี้ยคือก็เลยรู้สึก guilty กับตัวเอง ขอโทษตั้งแต่วันนั้นค่ะเคลียร์ขอโทษแล้วขอโทษอีกขอโทษซ้ำๆซ้ำๆอะไรเงี้ยเพราะว่า หนูเข้าใจว่าเจ็บเพราะว่าหนูรู้ว่าน้ำหนักมือตัวเองมันหนัก แล้วหนูก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วตอนที่ข่าวออกมาหนูเองก็งงว่า เอ้ยมัน ทำไมถึงมีข่าวนี้ออกมาเพราะว่ามันจบไปนานแล้วค่ะหมายถึงเหตุการณ์นี้มันผ่านไปนานแล้วตอนตอนแรกยังส่งไปหากวางเลยว่าเอ้ยหรือว่าเขาต้องการโปรโมทละครแต่พออ่านเนื้อข่าวแล้วแบบทำไมเขาเขียนแรงจังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยมีการคุยกันตั้งแต่ตอนที่ข่าวออกแล้วค่ะ คุยกันปกติค่ะเราไม่มีปัญหากันเราเป็นคนที่กินขนมด้วยกันตลอดแย่งกินขนมกันทุกอย่างคือสนิทกันอยู่ข้างนอกก็คือสนิทกันแต่ในบทก็คืออาจจะไม่ถูกกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังเจ็บอยู่ค่ะยังเนี่ยยังยังมีเลือดคือมันไม่ใช่เลือดแต่มันเป็นเหมือน เรียกว่าหนองไหมคะมันยังซิบๆอยู่เพราะว่าด้วยความที่ แผลมันยังไม่แห้งแต่เราต้องใส่รองเท้าส้นสูงแผลมันยังไม่แห้งแล้วเราต้องเดินเยอะๆมันเหมือนว่าพอมันกำลังจะแห้งจะแห้งมันก็ไม่แห้งสักทีมันเลยยังไม่หายแต่คุณหมอบอกว่าก็ประมาณสามอาทิตย์ประมาณสามอาทิตย์ค่ะมีผลกับการทำงานซะส่วนใหญ่แล้วก็มีผลกับชีวิตประจำวันในเรื่องของการออกกำลังกายยังออกกำลังกายไม่ได้ค่ะเพราะว่าพยายามลองใส่ผ้าใบแล้วก็ใส่ไม่ได้คือใส่ได้แต่ว่าวิ่งไม่ได้คือหนูชอบวิ่งแต่ว่าช่วงนี้วิ่งไม่ได้ได้แต่แบบโอเคได้แต่เล่นเวทเบาๆเพราะว่าพอลงน้ำหนักมากมันก็กลายเป็นยิ่งถลอกอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่มีเลยค่ะ เรื่องหัวใจยังโสดเหมือนเดิมค่ะตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกเหงานะคะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกเหงาแล้วนิดๆเพราะว่าด้วยความที่ตอนแรกเราก็ทำงานทุกวันใช่ไหมคะแต่แต่ว่าตอนนี้ก็ปิดไปแล้วเรื่องนึงมันก็มีเหงาบ้างแต่ว่า ก็ได้ไปเจอเพื่อนอยู่กับเพื่อนแล้วก็เราส่วนตัวหนูเป็นคนมี activity เยอะ ว่างก็จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอดเวลาหนูไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองเป็นนักดาราไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกคิดแค่ว่าสิ่งที่เราทำทุกวันนี้เราทำเพราะว่าเรารักเรารักในอาชีพนี้มันเป็นอาชีพของเราและหนูไม่อยากให้คนอื่นมองหนูเป็นดาราด้วยซ้ำหนูอยากให้มองเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ที่ก็เป็นคนเหมือนทุกๆคนที่ใช้ชีวิตปกติมีรักมีโลภมีโกรธมีมีมีอะไรที่มันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติของคนนะคะซึ่งซึ่งไอ้เรื่องของการเฟดจากคนคนหนึ่งเพราะเราเป็นนางเอกไม่มีทางเป็นไปได้จากหนูถ้าจะเฟดก็คือเฟดเพราะตัวเขาหรือตัวเราที่ไม่คลิกกันแค่นั้นเองค่ะ